แชร์ต่อคลิปผี เมื่อ2 เดือนก่อน ฉันอยู่ในกลุ่มไลน์เพื่อนเก่าสมัยมัธยม กลุ่มนั้นมีอยู่ราวๆ 10 คน วันหนึ่ง มีเพื่อนชื่อนัทส่งคลิปมา เป็นคลิปที่เขาบอกว่า “ดูแล้วอย่าขานรับ อย่าพูดชื่อใครในคลิปเด็ดขาด” ข้อความแนบมาด้วยว่า ถ้าใครดูจบต้องส่งต่อให้ครบเจ็ดคน ไม่งั้นจะมีคนมาเรียกชื่อในฝัน ตอนนั้นเราหัวเราะกัน คิดว่าเป็นพวกคลิปหลอกเล่นๆ ฉันเลยเปิดดู คลิปนั้นเป็นภาพผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาว นั่งอยู่กลางห้องมืด มองตรงเข้ากล้อง แล้วค่อยๆ เงยหน้าขึ้น พร้อมพูดเสียงเบาๆ ว่า “เห็นฉันไหม...” ตอนแรกฉันเฉยๆ แต่พอถึงตอนที่เธอยิ้ม กลับรู้สึกขนลุกจนต้องปิดคลิปทันที เพราะในเงาของกระจกด้านหลัง เหมือนมีหน้าอีกคนกำลังมองฉันอยู่ตรงๆ คืนนั้นเอง ฉันฝันว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบชื่อฉันข้างหู แล้วถามว่า “ทำไมไม่ส่งต่อ...” ฉันสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อเต็มตัว โทรหาเพื่อนคนอื่นที่ดูคลิปไปพร้อมกัน ปรากฏว่านัทไม่รับสาย และวันต่อมา เพื่อนในกลุ่มส่งข่าวมาว่า เขาประสบอุบัติเหตุรถชนตอนตี 3 ที่แปลกคือโทรศัพท์ในมือเขายังเปิดคลิปนั้นค้างไว้ หลังจากงานศพ ฉันตัดสินใจลบคลิปออกจากเครื่อง แต่ไม่รู้ทำไม มันกลับโผล่มาในแกลเลอรี่ทุกคืน เวลาเดิม 03 นาฬิกา สุดท้าย ฉันตัดสินใจส่งต่อให้เจ็ดคน ตามข้อความที่เคยเตือน ทั้งที่ไม่อยากทำแบบนั้นเลย แต่ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเสียงเรียกในฝันอีก มีเพียงความรู้สึกว่า ทุกครั้งที่เลื่อนดูมือถือ เหมือนเธอยังมองอยู่จากหน้าจอ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ